เออ สู้กันเลย โอ้โห แปลงร่างแวมไพร์มาสู้กับเราด้วย ไม่แฟร์เลยอ่ะ แกมีพลังวิเศษ แกต้องใช้ร่างธรรมดามาสู้กับฉันสิเจ้าแวมไพร์ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims สี่ ตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่ สี่ กันแล้วนะคะกับ Not So Berry Legacy Challenge ครั้งที่แล้วป๊อปก็ให้ไอเดนกับซีน่าแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ได้มรดกหรือว่าสมบัติมา ห้าพัน กว่าซิมโมลิออน วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาทำงานนะคะ แล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆ ป๊อปอยากจะถามว่าเราควรเอาไอเดนมาอยู่กับซีน่าหรือเปล่านะ ไอเดนอาจจะทำงานแล้วเราอาจจะได้มีเงินในบ้านเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วถ้าสมมติเรามีน้อง <laughs> ที่เป็น generation ต่อไปที่เราก็จะให้ไอเดนช่วยดูแลด้วยนะคะ ซีน่าคนเดียวไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะทุกคน โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้จะทำงานนอกจากทำงานแล้วนะคะ ก็จะไปแก้แค้นเจ้าแวมไพร์ ครั้งที่แล้วนะคะแวมไพร์ เดี๋ยววันนี้จะให้ซีน่าไปคนเดียวก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เจ้าแวมไพร์เนี่ยนะ มาทำร้ายน้องซีน่า น้องซีน่าของเรานะคะ ก็แบบมีชีวิตที่ไม่พร้อมแบบนี้อย่างที่เห็นนะคะทุกคน ป๊อปนะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันมีราคาถูก มันก็เลยแบบว่าทำอะไรมันก็ช้าไปหมด อย่างเช่นนอนนะคะ ไม่เคยนอนเต็มอิ่มสักวันหนึ่งเลย คือใช้เวลานานมาก แล้วก็ความสนุกนะคะ ทีวีเนี่ยนะ มันก็ถูกมากเลยนะคะ แสดงว่าค่าความสนุกหรือว่าค่าความสบายอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวป๊อปจะซื้อเตียงให้น้องซีน่าใหม่ เอาเป็นเตียงคู่ดีกว่า เผื่อว่าวันหนึ่งไอเดนมานอนกับเรานะคะ แต่ไอเดนเนี่ยไม่เคยนอนกับเราเลยนะ ไอเดนจะนอนข้างบนตลอดเลยอะ อีกอย่างหนึ่งที่ป๊อปอยากจะให้น้องซีน่าได้ใหม่นั่นก็คือทีวีนะคะ อันนี้ก็ยี่สิบซิมโมลิออน ไม่นะเราจะต้องขอค่าความสนุกเพิ่มมากกว่านี้ เพราะว่าน้องซีน่าเราเครียดเรื่องงานมากๆ อ่า เอาแบบติดผนังกันแล้วกันนะ น่าจะมีความสนุกมากขึ้นแล้วนะคะ โอเคทุกคนซีน่าวิตกกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีวีเพื่อที่จะลดความเครียดก่อน แล้วก็ถ้าวันนี้ขีดเขียวป๊อปจะพาซีน่าไปแก้แค้นแวมไพร์ แล้วอะไรมันเน่าๆเนี่ย ลบทิ้งไปเลย นี่แน่ หลังจากนั้นเราก็จะให้คุยกับไอเดนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็กินข้าว โอ้ย ปิดแรงมาก ซีน่าใจเย็นนะคะ แวมไพร์อยู่เมืองไหนกันละเนี่ย ป๊อปจำได้ว่าน่าจะเป็นหุบเขาที่ถูกลืมแน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นแวมไพร์ นี่ไง ท่านแวมไพร์ผู้เก่งกาจนะคะ เขาอยู่ที่นี่ เราจะไปหาเรื่องเขา เราไปคนเดียว ว่าไงแวมไพร์ ฉันมาแก้แค้นแล้วล่ะนะ แนะนำตัวอย่างหยาบคาย นี่เลย เริ่มมาก็หยาบคายเลยนะ ไปไหนซะแล้ว ไม่ กลับมา มาถึงก็กรีดแดงเลย เออ สู้กันเลย โอ้โห แปลงร่างแวมไพร์มาสู้กับเราด้วย ไม่แฟร์เลยอ่ะ แกมีพลังวิเศษ แกต้องใช้ร่างธรรมดามาสู้กับฉันสิเจ้าแวมไพร์ นี่แน่ แกมาดูดเลือดฉันได้ยังไง ตายซะเถอะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ทุกคนดูดูซีน่า โอ้โห ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครจะชนะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ซีน่าแพ้เหรอ ไม่จริง ไม่เป็นไรนะคะ เราได้เกียรติแวมไพร์เต็มที่แล้ว รอโกหกเรื่องเลือดเสียนะคะ เลือดที่แกกินไปน่ะ มันเป็นเลือดเสียต่างหากเราแกต้องตายแน่ๆ โอ้โห ความ evil ของเรานี่แบบว่าเพิ่มขึ้นนะคะเนี่ย ชื่อเสียงในเรื่องแย่ๆนะ เอ้ย ไปไหนเนี่ย ตกใจหมดเลย เอ้ย ตีกันอีกแล้ว อันนี้ป๊อปไม่ได้กดนะคะ ทุกคนเขาตีกันเอง <laughs> คือแกล้งกันไปแกล้งกันมาก็คือตีกัน คือสองคนนี้ก็คือพอกันนะทุกคนนะ รู้สึกว่าพอกัน รู้สึกว่าจีน่าของเราจะแพ้แล้วนะเนี่ย แพ้ไหมเนี่ย เอ้ย ไม่แพ้ เหมือนเราจะชนะนะคะทุกคน กลับบ้านของเรากันเถอะ พรุ่งนี้เราจะต้องมีแรงเยอะๆไปทำงาน โอ้โห ซีน่าเดินกลับบ้านแบบ ท่าปวดฉี่ น่าสงสาร ให้น้องซีน่านะคะได้พักผ่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำงานกัน มาแล้ว แต่ว่าชีวิตน้องซีน่ายังไม่พร้อมเลย แต่ว่าจะลองดูนะทุกคนว่าเราเนี่ยจะทำงานได้ถึงขีดหรือเปล่านะ อย่างแรกก็คือเราต้องคุยกับซาบีน่า Where are you ซาบีน่า ขอคุยด้วยหน่อยนะคะ นี่ก็เป็น quest ในการทำงาน นี่ซาบีน่าอยู่นี่ ต่อมาเราก็จะทำงานอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ตอนนี้งานของเราก็แค่ค้นพบแนวคิด แต่เรายังไม่ค่อยได้ค้นพบแนวคิดเลยนะเนี่ยนะ อุ๊ย น้องซีน่าหิวข้าวแล้วเนี่ย ทุกคนมันจะเสียเวลากับตรงนี้แหละนะ โอเคดีมากค่ะ โอ้ยปิดแรงมาก ซีน่าแบบวิตกกังวลน่ะ ไม่ได้อยู่กับแฟนอ่ะนะ เราควรจะเอาไอเดนมาอยู่กับซีน่าใช่ไหมคะ ตั้งชื่อให้กับซิมเร อันนี้ง่ายนะคะ เย้ ครบแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน เออ ก็เหมือนจะถึงแล้วแหละ วันนี้เราทำได้เต็มขีดเลยนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จ เย้ เราได้เงิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า กลับบ้านมาแล้วค่ะ น้องซีน่า ไอเดนอยู่นี่แล้วนะ ไม่ต้องคิดมากแล้วล่ะนะ จีบนี่เลย จีบ ไอเดน เฮ้ย ไอเดนง่วงนอน <laughs> น่าสงสารน่ะอย่างหนึ่งที่อยากจะทำนั่นก็คือพัฒนาทักษะ logic เราจะซื้อหนังสือมาอ่านกันนะคะทุกคน วันสลากกินแบ่งเราจะต้องซื้อหวยแล้วเนี่ย ซีน่าชอบประเพณีนี้ <laughs> จัดให้ซีน่า แล้วก็ทำการซื้อของนะ เดี๋ยวป๊อปมาหาก่อนมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง logic นะคะ ซื้อเล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสามมาเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทักษะนะคะ พัฒนาได้เร็วขึ้น ป๊อปจะให้บ้านมี เอ่อ มีออร่านะคะ ออร่าในการทำงานต่างๆเออ เราจะเลือกเป็นที่หมกตัวนักวิทยาศาสตร์ดีไหม นี่ไงจุดเรียนรู้นะคะ อันนี้น่าจะดี อันนี้ดีนะคะ บ้านแสนสุขจะทำให้ซิมสามารถชำนาญศิลปะภายในบ้านต่างๆ อย่างเช่นพัฒนาทักษะได้เร็วขึ้น อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ไอเดนกลับบ้านไปแล้ว วันนี้เราก็จะไปทำงานด้วยนะคะทุกคนค่ะ ป๊อปเนี่ยอยากพยายามเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ซนน่ะทุกคนมีเพื่อนก็จริงแต่ก็ชอบแกล้งเพื่อนน่ะเข้าใจปะนี่เราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็น quest ไปด้วยแล้วก็ได้ความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่า การทำงานที่เป็นการคุยเนี่ยง่ายสุดละ <laughs> เฮ้ย เพื่อนเป็นไรอะ ทุกคน โอ้ my god เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตแล้ว เฮ้อ เขาได้จากเราไปแล้วไม่นะ อยู่ดีๆก็ตายอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ยมทูตมาแล้ว แหม ตอนนี้เราได้ทำงานถึงสามขีดแล้วนะคะเนี่ย ผมอยากให้ซีน่าเป็นเพื่อนสนิทกับคนเนี้ย ซีน่าได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนที่ได้รับวันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เย้ กลับบ้านกันดีกว่า ที่จริงไอเดนไม่ต้องเคาะประตูก็ได้นะเนี่ย เราให้กุญแจเขาไปแล้วนะนี่ ให้ไอเดนนะคะ ปลอบใจซีน่าที่แบบว่าเจอเรื่องอะไรร้ายๆ แล้วก็ทำงานมาก็เหนื่อยนะคะ ไอเดนจะอยู่กับซีน่าตลอด น่ารักมากเลย <laughs> เราเรียกเขามาเมื่อกี้ มโนสุด ไอเดนเขาเล่าอะไรใหญ่เลยอะ ทุกคนคือเล่านานมาก คุยอะไรวะ สงสัยจะปลอบใจซีน่านะคะทุกคน เฮ้ย ซีน่าลุกออกจากที่แล้วไอเดนยังไม่หยุดพูดเลย เออ แปลกๆปะเนี่ย เอ้ย แวมไพร์มาอีกแล้วทุกคน ไม่ อย่ามา เออ มีคนบอกว่าให้ป๊อปเอาพวงอะไรนะ กระเทียมมาแขวนไว้หน้าบ้าน คือ โอ้ย แพงจังเลยอ่ะ ตั้งสิบอันแน่ เมล็ดหรือกระเทียมเลยได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องเป็นเมล็ดได้ไหม เราต้องมาปลูกเองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมีแค่สองอันเองอ่ะ วางไว้นี่เลยได้ไหม นี่วางไว้ข้างหน้าบ้าน นี่ นี่แน่ ไอเดนกลับบ้านไปแล้ว เออ ไม่ได้ <laughs> เฮ้ย อย่างนี้มันต้องหาเรื่องแล้วล่ะ มาถึงบ้านแบบเนี้ย นี่แน่
Morib?
มาทำไม <laughs> โอ้คนนี้เขาร้ายกาจเลยแหละ พอกันเลยซีน่ากับแวมไพร์นี่ เกลียดชัง <laughs> ทุกคน ซีน่าแกล้งแวมไพร์ ไง ทุบออกมา ทุบเดือทุบ สงสาร เราจะแกล้งเขาต่อ ถ้าเขาแข่งอย่างนี้เขาคง เอ่อ ออกมาไม่ได้นะ ยืม ดี เอ็น เอ ได้ไหม ขอตัวอย่าง ดี เอ็น เอ โอ้โห แวมไพร์ตัวสีฟ้า อ้าย แปลงร่างเฉยเลย หายไปแล้ว เฮ้ย หนี <laughs> ขนาดแวมไพร์ยังหนีซีน่านะทุกคนคิดดูดิ ขอตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปทดลองหน่อยสิ แวมไพร์ เออ ให้ด้วยนะ เข้ากันได้นะสองคนเนี้ยนะ จริงๆ
Binkoya, Sarabixu,
น่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันมากกว่าคนที่เกลียดกันนะทุกคน
huh? Alfonsa, <laughs> Mipwim Rimple, Bagoy Shapo,
<laughs> แบบเข้าแบบ แกล้งกันได้อะนะ ไม่โกรธด้วยยังคุยกันได้อยู่เฉยเลย
Slaboon, Kalahosha.
ไป ไปนอนแล้ว แวมไพร์กลับบ้านไปไป โอเค ซีน่านอนก่อนนะคะ แวมไพร์กลับบ้านไป เฮ้ย มันทุบถังขยะ อ้าว เก็บขึ้นคืนให้ด้วย อะไรของเขาเนี่ย <laughs> แวมไพร์ปลูก ปลูกกะหรี่ให้หน่อย เฮ้ย ทุกคน อะไรวะเนี่ย แวมไพร์ปลูกกระเทียมให้ซีน่า <laughs> ผมเอากระเทียมมาวางไว้อ่ะ เดี๋ยวนะ ตลก อะไรกันเนี่ย แวมไพร์ปลูกกระเทียมให้ ขอบคุณนะ นี่มันคือต้นกระเทียมนะ <laughs> ดูดิ ต้นกระเทียม เขาปลูกให้เราเฉยเลย อะไรของเขาวะ นี่เขาเข้ามาในบ้านเราแล้วค่ะ มาทำความสะอาดให้อีกไหมเนี่ย เฮ้ย แวมไพร์ ทิ้งขยะให้ด้วย อะไรของเขาเนี่ย <laughs> ดูดิ <laughs> โอ้ my god ป๊อปมีความคิดแล้วไอ้เมื่อสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันได้นะคะจะให้เขาเป็นเพื่อนกันนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ดีกันคอยดู มันพอกันอะวันนี้เราก็จะไปทำงานกับซีน่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราอยากมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพื่อนของเราด้วยนะคะ แต่ก็ยังจะแกล้งเขาเหมือนเดิมนั่นแหละ อัปเกรดซิมเลให้แปลสภาพวัตถุได้ โอ้ my god อันนี้อะไรเนี่ยของใคร เก็บเก็บเลยชมนี่ของซีน่าแหละ อัปเกรดซิมเลให้แปลสภาพวัตถุ โอ้ยทุกคนแบบร้องไห้เศร้ากันไปหมดเลยอ่ะ ดูดี คนนี้เขาแบบปกติเขาก็เศร้าอยู่แล้วนะคนนี้เป็นอะไรไม่รู้เศร้าทุกวันเลย โอ้โห จะระเบิดไหมเนี่ย ลองแปลสภาพเก้าอี้นะคะ แปลสภาพเก้าอี้
Ayavuya.
นี่แน่ เป็นยังไงอะแปลแล้วยังไง โอ้โห ทุกคนมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ ป๊อปเล่นเดอะซิมมากี่ปีแล้วป๊อปไม่เคยรู้เลยอ่ะ แบบไม่เคยเล่นอีนักวิทยาศาสตร์แบบนี้ ป๊อปจะตั้งใจทำงาน แล้วเราก็จะอัปเกรดทั้งบ้านเลย ถ้าเกิดพังแล้วคือของมันจะแย่ลงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ลองต้องลองดูนะคะ เอ้ย มาทำไมไอเดน ทุกคนป๊อปไม่ไหวกับไอเดนนะ ทำไมไอเดนชอบถอดเสื้อ ใช้สูตรก่อน ปรับเปลี่ยนในโหมดสร้างซิม อ๋อ มันเป็นชุดหน้าร้อนของไอเดนนะคะ ไอเดนคือเรารู้ว่าอากาศมันร้อนอะนะ เฮ้ย ไอเดนทำไมมีเวทมนต์วะ เรารู้ว่าอากาศมันร้อนแต่ไอเดนไม่ต้องถอดเสื้อก็ได้มั้ง เออ ชุดนี้แล้วกันนะคะ ง่ายๆดี เออ เมื่อกี้ป๊อปไปเปลี่ยนตัวไอเดนแล้วมันก็เข้าเล่นตัวไอเดนให้ป๊อปอะพอป๊อปกลับมาเล่นซีน่ามันพาซีน่ากลับบ้านเฉยเลย ไอ้บ้า ไปทำงานต่อก็ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองแปลสภาพคอมพิวเตอร์สิ ป๊อปอยากลองว่าจะแปลสภาพได้หรือเปล่านะ นี่แน่ ดีขึ้นหรือแย่ลงหรือพังไปเลย อาจจะ ช็อกเลย ไม่นะไม่น่าสนเลย <laughs> ป๊อปคิดว่าจะแบบคอมมันจะดีขึ้นนะ อะไรเนี่ย ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดทุกอย่างกันต่อใน part หน้านะคะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยบอกป๊อปหน่อยว่าป๊อปควรจะเอาไอเดนมาไว้ที่บ้านดีไหม แต่ป๊อปคิดว่าอยากให้ไอเดนมาอยู่บ้านนี้ด้วยนะคะ เราจะได้มีตัวละครเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกัน part หน้าค่ะ